คุณทรัพย์จ๋าชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบไหมอยู่ในป่าชอบไหม ชอบมากเลยเหรอ หนีโควิดเนาะใช่ไหม สวัสดีครับนี่นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้เราก็จะพาน้องคุณทรัพย์เราไปใช้ชีวิตในป่ากันนะครับ นั่นไงตอนนี้อยู่กับน้องคุณศึกนะแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็ดื่มน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาน้องไปใช้ชีวิตในป่าไปอยู่กินในป่านะครับผม นะนี่ มาเร็วมาคุณทรัพย์จ๋ามานี่ก่อน ทรัพย์มาเร็ว ทรัพย์จ๋า ทรัพย์จ๋าไปป่ากันลูกนะไป เรา ไปอิสระกันอยู่ในป่าไปหนีโควิดกันดีกว่าไปลูกมา ทรัพย์มาเร็ว ทรัพย์ มา นี่มาเร็ว โหนะฮะ นี่ฮะน้องคุณทรัพย์เรามายังเนี่ยเร็วมาเร็ว มา เราไปใช้ชีวิตในป่านะครับผม เอาน้องไปปล่อยไว้ในป่านะครับให้หากินในป่า นี่ฮะน้องเดินเร็วมากนะครับผม โซ่เรามีด้านบนนะเราก็จะไปเอาโซ่เราอยู่ นะครับ ตามมาแล้วมา เนี่ยฮะ ก็ต้องเดินทางไกลอยู่นะครับผม ตามมาเร็ว มานี่มาเร็ว กินหญ้าอยู่นะครับ เราก็จะเดินทางกันไป ข้างบนนู้นนะครับไปปลูกในป่านะครับอย่างน้อยก็ได้กินหญ้าที่หลากหลายขึ้นนะครับผม มาเร็วมาขึ้นมาเร็ว มา เร็ว ขึ้นมาเร็วมา ไม่มีเส้นทางนะครับก็เดิน ตรงไหนก็ได้หมดนะฮะ มาเร็วมา คุณทรัพย์จ๋าเร็วมาลูกมาเร็ว มาขึ้นมา มาเร็วมา กำลังกินอยู่นะครับผม ทรัพย์มาลูกมาเร็ว ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะผูกในป่าบนดอยนู่นนะครับผม ดอยฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับนี่ฮะ บนภูเขานู่นนะครับผม โซ่เราก็มีข้างบนแล้วนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ มาคุณทรัพย์มา มาเร็วมาเร็ว แหมเรียกคอมันจะแห้งแล้วนะเร็วมาเร็ว มา มาลูกมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว กินอยู่นะครับหิวมาเร็วมาเร็วมา เดี๋ยวก็ได้กินแล้วมาเร็วมา เร็ว เดี๋ยวเราก็จะไปกันไป เดินทางกันไปต่อนะครับผม เดี๋ยวน้องก็ขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาโซ่ข้างบนนู่นนะครับผม โอเคนะครับ ไปเลยนะครับผม โอ้โหลูกมาแล้วมาขึ้นมา ดูดิครับ ดูมาขึ้นมา มา ซับมา ซับจ๋ามา ขึ้นเร็ว มาขึ้นมา มา ใช้ชีวิตในป่าก็ ต้องเดินทางนะครับผม มาเร็วมามามาเร็วมามา มาคุณซับมา มา เร็ว ขึ้นมาเร็วมา ขึ้นมา มาขึ้นมา เหนื่อยไหม เหนื่อยเปล่า ฮะเหนื่อยเปล่า เหนื่อยไหมลูกคุณซับเหนื่อยไหม อ๋อเหนื่อยอยู่เนาะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถึงที่เราค่อยกินนะนะคุณซับนะ นะคุณซับ เข้าใจไหม จ้าไปไปเลย คุณซับมาเร็ว โซ่มาด้วยลูกมา เร็วมา มาคันนี้มา โอ้โหนะครับ โอ้โหน้ำเต็มเลย มาเร็วมา ไม่มีทางเดินเลยนะครับ โซ่มายังโซ่มาด้วยเออมา จับโซ่มาด้วยลูก โซ่มาจับโซ่มา คูณซับ เอาโซ่มาด้วยเร็ว จับมาจับมาเร็ว มา โอ้โหเส้นทางไม่มีนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีเลย เนี่ยเส้นทางไม่มีเลยนะครับ จับโซ่มาจับโซ่มา แป๊บมา เดี๋ยวเราก็จะไปผูกกับต้นไม้ต้นนู้นดีกว่า เห็นตรงนู้นหญ้าเยอะอยู่นะครับ นี่ฮะไม่มีเส้นทางเดินนะครับ เต็มเลยนะครับ เข้ามาเร็วมา มา มาลูกมา มาลูกมา ขึ้นมาเร็วลูกมาเร็ว ขึ้นมาเร็วมานี่มาจับโซ่มา โซ่อยู่ไหนโซ่มา โซ่มา จับโซ่มาด้วยมา จับโซ่มาลูกมา โซ่มาเฮ้เบนมา มา เอาโซ่มายังโซ่มาด้วยนี่นะครับก็เอาโซ่มาด้วยแล้วนะ มาจับโซ่มาเบน เราก็จะผูกตรงนี้แล้วกันนะครับ จับโซ่มา เร็วจับโซ่มาเร็ว จับโซ่ คุณสาบจับโซ่มาลูก เออน่ะจับมาเออเออน่ะ เก่งมาก จับโซ่มาลูกจับมา ดึงโซ่มา นะครับเราก็จะผูกตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวดึงเข้ามาเร็ว นี่นะฮะ ก็ลากโซ่มาแล้วนะต้องดึงโซ่มาดึงโซ่มาหมดเลยจับมาเร็ว จับมาเร็วมาจับ กินอยู่กินอยู่ จับเร็วจับมาเร็ว แป้นจับโซ่มา เร็วมาให้หมดเลย มาแม่มาแม่จับมาเนี่ย จับมาเฮ้ย จับมานี่มามา เออจับมาแหมจับมา เออเยี่ยมมากลูกเอ้ยจับมาเร็วจับมา จับมาให้หมดเลยจับมาให้หมดจับมา เดี๋ยวเราก็จะผูกต้นไม้ต้นนี้นะเออนั่นแหละจับมาอีก เร็วนี่แหละเออจับมา ดีมากจับมาลูกจับมา จับมาอีก นั่นจับอยู่นั่นแหละโอ้โหจับมาอีก โอ้ยไม่เอาละไป เอานะครับนี่นะเราก็ มาผูกช้างในป่ากันนะครับ วันนี้เนาะคุณซับเนาะ นี่อยู่ปลายดอยเลยนะครับ ผมก็มีหญ้าเยอะแยะนะครับหญ้าเยอะนะครับ นี่ฮะมีหญ้ามีไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ พลายออสเราไม่ได้ไปป่านี่ก็จะดูแบบโอ้โหเข้ายากมากเลยนะครับ ผม ในป่าอย่างนี้นะครับ เข้ายากมากเลยเนาะคุณซับเนาะ ใช่ไหมคุณซับ คุณซับจ๋าชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบไหมอยู่ในป่าชอบไหม ชอบมากเลยเหรอ หนีโควิดเนาะใช่ไหม โอเคนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เราก็มาอยู่ในป่ากับน้องคุณซับกันแล้วนะคุณซับมานี่เร็วมาเนี่ยเร็ว คนสวย คนสวยจ๋า นะอยู่ในป่านะลูก อยู่ในป่านะเข้าใจนะ อ๋ออยู่ในป่าห้ามดื้อนะกินเยอะๆนะลูก เดี๋ยวพ่อมารับตอนเย็นนะ เข้าใจยัง โอเคนะอยู่ในป่านะเดี๋ยวพ่อจะไปแล้วนะลูกโอเคเราจะผูกช้างดีกว่านะครับเราก็ดึงโซ่มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาใช้ชีวิตในป่ากับน้องคุณซับกันนะครับ ผมวันนี้ ก็อยู่หลังกระท่อมของเรานี่เองนะครับ โอ้เสื้อเราติดหนามหมดเลยนะครับหนามแบบนี้นะครับโอ้โหนะครับเต็มเลยนะครับ นี่นะครับมาอยู่ในป่านะครับ เรามาปล่อยคุณซับมาอยู่ในป่านะครับ วันนี้ให้น้องได้หากินในป่า แล้วก็ อาหารก็หลากหลายด้วยนะครับ ผม นี่ฮะบรรยากาศนะครับ บนภูเขานะครับหญ้าเยอะนะครับนี่ฮะหญ้าเขียวๆนี่กินได้หมดนะครับหญ้าเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ นี่โซ่เราก็ยาวนะครับ ผมนะ คุณซับเราดูดิ กินใหญ่เลยนะครับดู นี่นะครับ เราก็จะผูกต้นไม้ต้นนี้แล้วกันนะครับ ผม นี่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นกระท่อมของเราด้านล่างเห็นไหมครับ ผม ไม่ไกลนะครับ แต่จะเป็นเนินหน่อยสูงหน่อยนะครับ ผมนี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่อยู่ของคุณซับของเรานะครับ ผม คุณซับจ๋า อร่อยไหมลูกอร่อยไหม คุณทรัพย์อร่อยไหม อร่อยเหรอลูกโอ้ชอบปะลูกชอบไหม ชอบอยู่ในป่าเหรอ ชอบอยู่ในป่าแล้วลูก ชอบเหรออ๋อ เดี๋ยวพ่อมารับตอนเย็นนะ อ๋อ รู้เรื่องเลยนะครับโอเคแล้วเราก็จะผูกช้างดีกว่าครับยังไม่ได้ผูกเลยนะนี่โซ่เราอยู่ข้างล่างนี่แหละนี่โซ่เรา คุณทรัพย์เราดึงมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวพ่อจะผูกโซ่แล้วนะคุณทรัพย์ โอเคนะครับผมครับน้องคุณทรัพย์ของเรานะครับ คุณทรัพย์ คนสวย คนสวยลูก พ่อกลับแล้วนะ คุณทรัพย์ พ่อกลับแล้วนะลูก ทรัพย์จ๋า นี่ฮะก็จะเป็นนะโซ่นะเราก็จะผูกโซ่ยาวอยู่นะครับ นู้นเลยหลักเราอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับผมนี่นะครับก็ปล่อยให้น้องได้กินหญ้าตามแถวๆนี้นะครับผมบนดอยให้หากินเองนะครับผมนี่นะครับ นี่ เขาก็จะเลือกกินอะไรที่เขาชอบกินนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับคุณทรัพย์จ๋า คุณทรัพย์ พ่อกลับแล้วนะ พ่อกลับแล้วนะลูก พ่อกลับแล้วนะลูก โอเคนะครับ คุณทรัพย์ คุณทรัพย์กลับแล้วนะ กลับแล้วนะลูก bye bye กันเร็ว bye bye กันเร็ว โอเคนะครับเราก็จะเดินทางกันกลับแล้วนะครับผมนี่ฮะก็ทิ้งน้องไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม นี่ฮะ ดูดิ โหเส้นทางไม่มีแล้ว โอเคฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเราก็ปล่อยน้องมาใช้ชีวิตในป่านะครับแล้วเราก็อยู่บนดอยนี่แหละครับคอยดูน้องเขาอยู่ห่างๆนะครับผมให้เขาหากินเองนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดมากนะครับก็ไม่อยากจะไปไหนแล้วนะครับผม ก็มาใช้ชีวิตในป่าเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับผม ช้างก็จะได้หากินเองนะครับผมโอเคนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผม คุณทรัพย์ คุณทรัพย์จ๋า กลับแล้วนะ กลับแล้วนะลูก โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมบายครับผม